เห็นไหมครับฝึกแค่นี้ อันนี้เป็นสามเลย ก็สวัสดีนะครับผม Bird Basic นะครับ วันนี้ก็ จะมา ตอบคำถามคำถามหนึ่งนะครับที่ ส่งมาใน Facebook ผมนะครับก็คือ ถามว่า พี่เบิร์ดครับเ, เวลาเล่นผมเล่นเบส เล่นไม่ได้สักพักแล้วแต่ว่าเวลาดีดปุ๊บเนี่ยมันชอบมีสายอื่นมาโดนตลอด อ่าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเรื่องวันนี้ผมจะคุยคุยในเรื่องของการหยุดสายของมือซ้ายเลยนะครับอ่ะก็ แรกๆเนี่ยก็คือหยุดหยุดมือขวาก็ เป็นการสลับนิ้วแน่นอนนะครับ แต่ปัจจัยหลักที่ผมเล่นเลยก็คือการหยุดนิ้วมือซ้าย อ่า มือซ้ายสำคัญที่สุดผมรู้สึกว่าจะเป็น นิ้วที่หนึ่ง นะครับ อ่าเห็นไหมครับ นิ้วหนึ่งสำคัญยังไงก็สมมติว่าเราเล่น นิ้วหนึ่งจะทำหน้าที่ เขาเรียกว่าบล็อกไว้ไม่ให้เสียงมันเกิดถ้าเราไม่ถ้าเราเล่นโดยที่ไม่บล็อก เราอาจจะโดน เวลาเราโน้ตอีกโน้ตหนึ่งไปหาอีกโน้ตหนึ่ง เห็นไหมครับมันจะมีเสียงอยู่ ถ้าเรายกนิ้วออก อ่าอ่าผมยกตัวอย่างจาก D ไป G นะครับมันยังมีเสียงอยู่ เพราะมันมีการสั่นสะเทือนอยู่ อ่า อ่าเห็นไหมครับ ฮะ งั้นแล้วเวลาเราเล่นเนี่ยสมมุติว่าผมเล่น D ฮะ อ่า ฮะนิ้วหนึ่งจะทำหน้าที่เหมือนเป็นบังเกอร์ให้เลย เพื่อไม่ให้สายมัน สายมันสั่นนะครับ แล้วเราเราจะฝึกยังไง ผมฝึกสองอย่างก็คือบล็อกหน้ากับบล็อกหลังบล็อกเสียงข้างหน้าก็เป็น โดยใช้นิ้วสามกับสี่บล็อก แล้วใช้นิ้วหนึ่งกด อ่าเห็นไหมครับสลับกันก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับบล็อกไว้ก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ให้มีโน้ตนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วถ้าเป็นสายบนสายสี่ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะ สลับนิ้ว เห็นไหมครับตัวที่บล็อกจริงปุ๊บ อ่าบล็อกข้างหน้าแล้วใช้โน้ตที่อยู่ด้านหลัง คราวนี้มาบล็อกโน้ตที่อยู่เสียงอยู่ข้างหน้าแต่บล็อกโน้ตข้างหลัง ฮะ นะมันจะเกิด harmonic ได้ แสดงว่านิ้วหนึ่งก็สำคัญ แต่ไม่ใช่ว่าสำคัญนะสำคัญมากเท่าไหร่สำคัญไม่สุดคือทั้งสี่นิ้วเลย บล็อกแม่งทั้งหมดเลยผม เห็นไหมครับฝึกแค่นี้ อันนี้เป็นสามเลยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อ่า ถ้างั้นแล้ว เวลาเราเล่นเนี่ยมันก็จะสามารถช่วยไม่ให้เสียงเราเกิดได้สมมุติว่าผมเล่นเป็น F อ่ะ เห็นไหมครับ แล้วถ้าเราเล่นอย่างนี้ล่ะ บล็อกก็ไงหยุดเสียงก็ไงผมก็หยุดด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ก็นิ้วก้อยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับเล่นสายล่าง บล็อกด้วยมือนี่ นะเพราะงั้นแล้วพูดง่ายๆคือต้องสัมพันธ์กันรู้ว่าโน้ตตัวนี้มา คอร์ดอะไรต่อไปคอร์ด B minor เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือการฝึกของแต่ละคนแต่ว่าที่สอบถามมาคือเขามีปัญหาเรื่องนี้ผมก็เลยมาตอบในเรื่องนี้ให้นะครับเวลาเอ้ยเวลาอาจารย์เบิร์ดฝึกฝึกยังไง อ่าผมก็จะฝึกประมาณนี้ลูกบล็อก อ่า ฮะ ถ้าเราใช้นิ้วนี้ปุ๊บ harmonic เกิดขึ้นได้ทุกตลอด ถามว่า harmonic เสียง harmonic เกิดได้ไหม ผมก็ว่าทำได้ทุก phrase นะอยู่ที่น้ำหนักน้ำหนักมือเรานะครับ อ่าอ่า ลูก harmonic นี่ควรฝึกของวิกเตอร์วิกเทนก็ได้นะครับอ่าเล่น นะแล้วก็หาตรงนี้ได้ อ่ะประมาณนี้นะครับเวลาผมฝึกหยุดมือ ซ้าย เวลาเล่นแล้วผม เสียงที่มันเกิดขึ้นผมฝึกประมาณนี้นะครับโอเคในแบบของผมนะครับโอเคยังไงก็ขอขอบคุณ ทุกท่านมากที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมในคลิปผมนะครับคลิปผมจะออกไปแนว เสนอกันนะครับเสนอช่วยเหลือกันอ่าอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับผมจะ cover อ่าไม่ค่อย cover เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าจะ cover เพลงไหนก็ก็บอกบอกได้นะครับอ่ะโอเคยังไงขอขอบคุณมากนะครับผม Bird Basic นะครับสวัสดีนะครับ